เดี๋ยวนี้เป็นพามากินนี่ทุกคนผัดไทยไปรษณีย์นะสาขาหาดใหญ่ในนี่เพิ่งเปิดร้านกันเลยนี่อัสสลามุอะลัยกุมครับ
เดี๋ยวนะต้องดึง วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ว้าวอันนี้สามพี่น้องปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ดูจากขนาดว่าสั้น
<laughs>
อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้หอยทอดค่ะ
หอยทอดเนาะ
หอยทอดทะเลค่ะ
หอยทอดทะเลได้เลย
ค่ะ
มาดูกันหอยทอดทะเลก่อนเดี๋ยวไปดูผัดไทยด้วยเนาะ
ค่ะ
นี่ใส่แป้งของทางร้านเลยแล้วก็
ค่ะเป็นสูตรของทางร้านเลยค่ะ
แล้วก็ปลาหมึกกับ
หอย
หอย
ค่ะ แล้วก็คน
เบิ่มทั้งนั้นเลยอ่ะหมายถึงว่า หอยทอด
ผ้าเช็ดมือแต่น้อง
<laughs> พูดผิดไม่ได้เลย อันนี้นี่ชื่ออะไรครับผม
พี่มาค่ะ
พี่มา
ค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับทุกคน
ค่ะ
หอยไม่ใช่หอยทอดสิทะเลทอด
ค่ะ เป็นทะเลทอดค่ะ
เป็นทะเลทอดเนาะ
มันมีสองแบบค่ะมีทะเลทอดแล้วก็หอยอย่างเดียวค่ะ
อ๋อมีหอยทอดด้วยมีทะเลทอดด้วยเนาะ
ค่ะเป็นหอยล้วนๆเลยค่ะ
จ้าโอ้โหทุกคนดู โหปูน่ากินมากอ่ะ นี่ร้านก็อยู่ตรงนี้เลยหน้าไปรษณีย์หาดใหญ่ในเนาะ
ค่ะ
นี่ signature ของทางร้านจะมีเป็นอะไรบ้างครับนี่
จะเป็นผัดไทยกับหอยทอดอะค่ะ
เป็นผัดไทยกับหอยทอดเนาะ
ค่ะ
โอ้โหน่ากินมากเลย อันนั้นอ๋อซอสหอยเหรอครับ
ค่ะ
ผัด เรียกผัดถั่วงอกนี่ นี่ โอ้โห นี่ลงไปในจานเลยครับ โห เสร็จแล้วแป๊บเดียวเองอ่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วกับเมนูหอยทอดเดี๋ยวเราลองมาดูผัดไทยบ้างแล้วกันว่าผัดไทยไปรษณีย์ที่เขาว่า กันว่านะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกัน
เขาก็ใส่เวลาเขาอัดไง
ใส่เต้าหู้ค่ะเต้าหู้ใช่ค่ะ
เต้าหู้เนาะ เต้าหู้แล้วก็เส้น
เส้น
อ๋อเส้นเรา
อันนี้
ปรุงมาแล้วเหรอครับ
ปรุงมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วก็ลงอะไรไปครับนั่น
อันนี้น้ำซอสเป็นสูตรของทางร้านนะคะ
อ๋อน้ำซอสสูตรทางร้านโอ้โหผัดไทยไปรษณีย์ฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในที่สุดก็ได้ลองสักทีหนึ่ง
<chuckles>
นี่
อันนี้ถั่วงอกนะคะ
ถั่วงอกลงไป
กุ้ยช่ายค่ะ
ใบกุ้ยช่ายเนาะ
มีกุ้งฝอย
แล้วก็กุ้งแห้งกุ้งฝอยกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งกุ้งแห้ง นี่ถั่วลิสงค่ะ
ถั่วลิสง
มีพริกป่นนิดนึง
อ๋อใส่พริกป่นด้วยเนาะนิดนึง
ใช่ค่ะ เพื่อความหอม
ความหอมความแซ่บเนาะเผ็ดร้อนโอ้โหผัดไทยน่ากินมาก
ใช่ ใช่ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วโอ้โห
เสร็จแล้วใช่ค่ะ
ง่ายๆเลย
ใช่
ใส่จานก่อน
เส้นนี้ของทางร้านใช้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ประมาณ18กิโลนะคะ เส้นสด
เอาวันละ18 กิโลใช้เส้นวันละ18 กิโล
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ประมาณ20กิโล
โอ้แล้วเปิดขายกันมานานหรือยังครับเนี่ย
รุ่นนี้ปีนี้เป็นปีที่15แล้วค่ะ รุ่นที่ 2 แล้วใช่ค่ะ
รุ่นที่ 2 แล้วเนาะโอ้แสดงว่ารุ่นแม่เรา
นู่นค่ะพ่อนั่งอยู่รุ่นพ่อ <chuckles>
อ๋อรุ่นคุณพ่อเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
อ๋อเจ้าของร้านตัวจริงนั่งอยู่นู่นนะ <laughs> อ๋อก็คือไข่เราก็ผัดแยกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะไข่ก็แยกไว้เรียบร้อยแล้ว
ว้าวทุกคนได้แล้วดูผัดไทยน่ากินมากเลยโอ้โหกุ้งตัวเบอร์เริ่มเบอร์เทอร์เลยนะนี่จานละ70 บาทเท่านั้นเองแล้วก็นี่หอยทอดโอ้โห ทะเลทอด สุดยอดอ่ะจานเบอร์เริ่มเบอร์เทอร์กินไม่หมดแน่ๆ <laughs> จะไปลองชิมกันทุกคนไปโอ้โห ปลาหมึกก็แบบ เบอร์เริ่มเบอร์เทอร์อย่างนี้นะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมไปฮะ อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆปลาหมึกก็คือให้แบบเบอร์เริ่มเบอร์เทอร์อย่างนี้นะ หลังจากช่วงนี้เนี่ยนะไบอินอาจจะไม่ได้ชิมให้ทุกร้านนะเพราะว่า มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยเมนูหอยทอด ราดซอสลงไป โอ้ฟังเสียง ทะเลทอดฉ่ำๆอย่างนี้นะ กรอบๆ ฟิน สุดยอด นั่นแหละฮะทุกคนใครที่อยากจะมาลองผัดไทยหน้าสถานีเอ๊ะหน้าไปรษณีย์หน้าสถานีวสันต์หน้าไปรษณีย์หาดใหญ่ในเนาะก็มาลองได้นี่แล้วก็เจอนี่ทั้ง3คนไป
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ อร่อยจริงครับนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าคนจะมาเนี่ยต้องมาบอกพิกัดได้ไหมครับ
อยู่หน้าไปรษณีย์หาดใหญ่ในเลยค่ะ
อ๋อตามนี้เลย
อยู่ซอย 33เพชรเกษมใช่ค่ะ อยู่หน้าไปรษณีย์เลย
อืม กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ปิด5 ทุ่ม
ปิด5 ทุ่มเนาะ
ใช่ค่ะหยุดทุกวันอังคารนะคะ
อ๋อ อยู่ทุกวันอังคารโอเคขอบคุณมากครับนี่
ใช่ค่ะ
เบน confirm นะว่าอร่อยจริงมากินได้เรียบร้อยเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย